นั่งลงนั่งลงกินข้าวนั่งลง
แล้ว นางวัวตูดจ่อยแล้ว
หัวตุจ่อยหัวตุจ่อยอยู่นะสบายดีเด้อป้าลุงนะ ไปให้มาจับมานั่งลงนะแม่ นั่งลงแม่จำฮะ อย่าเย็บปวดนะเดี๋ยวล้มฮะ นี่นี่มากินนี่กันไหม เอาว่าทำไม มาเหรอ ใช้เอื่อย
ดับ
โตยัง
โดย
โตอะไร
โดย
โตยัง
ช่าง
นี่ได้สะ
ดับ
นี่ได้สะ
โดด
นี่ได้สะ นี่
ต้นข้าม
เขาเฮ็ดยังอันเขาเฮ็ดยัง เขาเฮ็ดยังเนาะ
นั่งนั่งโต๊ะ
ไอ้กกนแครอท กนแครอท เห็นบ่ ฮะ
ไอ้ได้เกิดแค่อีก ไอ้ได้เก็บแค่ต้องได้เก็บแค่
อืมจะเกือบงามบ่
นั่งนั่งตรง
อันนี้อันนี้ไพ่ดิ
เดี๋ยวจะปูว่าบ้าดีดีดีด
สไลเลอร์บ่ อืม อ้าว โอเคโอเคแล้วบ่ โอเคละ มันยังโด่งนี่ โอ้ยมังแน่ถึงป้าลุงเห็นสลิปเลยฮะ โป้เลยฮะ ฮัลโหลแข่งนะ ฮัลโหลเห็นสลิปเลยฮะ อู้ยโป้ได้อายเลยอายป้าลุงเลยอายดิอายมุแล้ว อุ้ยอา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 ย
ไอ้ดุ้ง
อายป้าลุงสบายดี สบายดีวาสนา ทุจ้ากันดุทุจ้าสบายดีงามๆกัน
ไป
นะน้ำทุน้ำทงนะเอามาของเด็ดนะแม่สิแก้ให้มาน้ำน้ำทงนะเอามา เอามามา มาพี่แม่จะเอาให้นี่ เอามาพี่ นั่งลง นั่งลงแม่จะแกะให้ อู้ลืมตัวนอนเลย เหี่ยวแท้นี่มันแตกจักนี่ เหี่ยวแท้นี่ ตัวนอนเหี่ยวแท้ เอามันไปอาบน้ำหน่อยเด้อเด้อดำหน่อยเด้อ เอามันไปอาบน้ำเด้อตัวนอนเด้อ
แม่ต้องมา หืมเชียบ
เออ เบิ่ง เบิ่งแม่สิกิน เบิ่งแม่สินี่กินงาม เออ เบิ่งแม่สิตูดไปให้ใส่ลูก แม่เปิดพัดลมให้กันเด้อแป๊บนึงเด้อ
ไม่ได้ ไม่ได้ได้
เอ้ยเปิดพัดลมให้
แม่
โดย โดยลูกโดยโดยโดย
แม่
นี่มันอยู่นี่นะลูกนี่เอาใส่เออฮะ เอา ใส่ไป เอานี่นี่เทียงกันนี่ นี่อยู่พี่นี่ เอาใส่นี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 ่ เอาใส่นี่เอา หมุนลูกหมุนหมุนหมุนสิ เอา ลงไปแล้วลงเลย อ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้มันอยู่พี่หรือว่าลูกเออถึกแล้วถึกแล้วตัวนี้น่ะ เออถึกอ่ะตัวนี้ใส่บอกนี่แบบนี้ลูกนี่ใส่บอกนี่นี่ โอ้เก่ง ตบมือตบมือตบมือเอาทุติด อ่ะตัวนี้มานี่นี่นี่
ตัว
ตัวแล้วมันแห้งแล้วอ่ะนี่ตัวนี้มานี่ ได้ไหมลูกอืม พี่ลูกพี่ โอ้เก่ง ตัวนี้มานี่ ตัวนี้มานี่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 
นั่น
โอ้ เก่ง อ่ะ ตัวนี้กัน หมุนลูกหมุนสิหมุนสิหมุนเออหมุนให้มันถูกล็อกมันนะ นี่ อ่ะ อ่ะวัดนะนี่นี่ ใส่ไหมลูก โอ้ ตัวนี้ โอ้เก่ง เสียนลูกเสียนหมุนหมุนเอ้ ปิดลูกปิดปิดนี่นี่นี่ถึงแล้วนี่ถึงแล้วนี่ดูเห็นสิ โอ้เก่ง อ่ะตัวนี้มาเลยลูก อ่ะ โอ้เก่งไอ้นี่นะหูจักปิ้นสิลูกปิ้นสิปิ้นสิปิ้นสิอ่ะ นี่ วาสนาเก่งไอ้เนี่ย อ่ะแม่สิซอยเบิ่ง ตัวไรลูกอันนี้
ตัวเอาแต่ไหน
หมุนลูกหมุนหมุนให้มันถูกล็อกมัน เอาหมุน นี่นี่นี่เฮ็ดสีได้ลูกเฮ็ดสีได้เอาหมุนมานี่นี่ นี่ พี่ลูกพี่
ตัวเอาแต่
พี่พี่พี่ตัวน่ะตัวน้ำมือว่าน หมุนนี่นี่เฮ็ดจังสีลูกเฮ็ดจังสีอ่ะเอาใส่ไหม นี่ โอ้เก่งไอ้เนี่ยหูจักแต่ว่าวันยังเอาลงมาเป็น นี่ลูก โอ้ วาสนาเก่งไอ้เนี่ยหมุนลูกหมุนหัวมันหมุนมาพี่เออนั่นแหละ โอ้ ตอนนี้ โอ้ เก่ง พี่ลูกพี่ เอาไหม ใส่ ขอมันมาพี่ลูก ปีนปีนปีนก่อนปีนปีนสิ นี่ก็ปีนก่อนลูก ปีนก่อนปีนมาสิได้ลูกปีนมาสิได้ปีนมาสิได้เอาเอาลูก เออโอ้ เก่ง วาสนาเก่งจังเลยอ่ะหนึ่งวันนี้ลูก หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
นี่สองตัวนี้ลูก
สอง
ตัวนี้เอสาม
สอง
ตัวนี้เด้สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด เจ็ด
เจ็ดแปด
แปด
ไปแล้วพ่อบุญไปเบี้ยอีกกึ่งดิ้งเด็ก
เอออันอันนี้แปดอันนี้ว่าก่อนลูก แปดนี่มีแปดตัวนี่มีแปดตัวเห็นบ่ เก้า
เก้า
มีเก้าตัวนี่
มีเก้าตัว
สิบนี่ก็มีสิบ
แมว
สิบ
แมวอะไร
สิบเอ็ด
แมวบ้านอะไรแมว แมวบ้านแมวแมวบ้านตู้แมวบ้านตู้
สิบเอ็ดนี่ลูก สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสอง
สิบสาม
สิบสาม
สิบสี่
สี่
สิบห้า สิบห้า
สิบห้า
สิบหกนี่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 หันหน้าสิบหก
สิบหก
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สิบแปด
สิบแปด
นี่สิบแปดลูกสิบแปด
สิบแปด
สิบเก้า
สิบเก้า
เช้า
เก้า
เก่งตบมือให้คนเก่งเย้ วาสนาสู้สู้วาสนาสู้สู้วาสนาสู้สู้ เก่งแท้วาสนานี่ สีแดง นี่ลูกสีแดง มันบ่แม่นมันบ่ มันก็บ่ถึกแล้วว่ะถึกบ่ หมุนหมุน นี่ อู้ใส่มันกันหลายบ่ลูกตัวนั้น อืม สีหยังน้องนี่ สีแดง
สีแดง
<coughs> สีเขียว นี่นี่สีเขียวนี่ เลขสองนี่สีเขียวนี่ลูก เขียว วาสนาเอ้ยสีเขียวลูก
เขียว
ข้าวบ่กินมื้อ ยังบ่อยาก เพิ่นบ่อยากมัน สีหยังนี่ ของลูก ของพ่อบุญบ่อน ไผเทศนี่ไผต่องามแท้นี่ วาสนาเฮ็ดเป็นบ่ลูก กลับหัวได้ลูกบัดนี้ มันก็กลับหัวแล้วเฮ็ดเลย สิสิถึกแล้ว
ตัวเฮ็ด
อันนับให้แม่เมืองนี่ นับให้แม่เมือง
เฮ็ดเฮ็ด
ใส่เฮ็ดน่ะ
เฮ็ดดามาจะหุ่น
ใส่
เฮ็ดฟ้าหุ่น
ใส่
หุ่น
อิหยังนี่ปลาหมึกบ่อน
ทำให้ไก่
แกะนี่แกะ
แกะ
รถมีจักคันลูกนี่
มันมีขั้นนะคะ
นับมึงดูหนึ่ง หนึ่งสองสามนี่ อีกสามนี่ โอ้ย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  ไม่ได้ก็บอกคักลูกเอ้ย เอามันไปอาบน้ำเนอแมลงเด้อมันดำเด้อเด้อ เอามันอาบน้ำนะลูกเด้อ ตัวนอนมันดำแล้ว นั่น ตัวหนังสือออกได้นะคะเอาใส่ไหมลูกนี่นี่พี่ หมุนลูกหมุนหมุนหาล็อกมัน หมุน เออเออใกล้ละใกล้ละใกล้ละแน่นกิ้ง
บ้องเอาแน่มี
ขอกันลูก
ขอ
ขอได้ไหม โตยังบอกป้าลุงหน่อย มันคือโตยังลูก
ตัวตีเนี่ย
ตัวนอน ตัวนอนป้าลุงค่ะ ว่า ไปบ่นาตู้มื้อนี้ลูก ฮะ บ้านอยากไปอยู่บ่ บ้านอยากไปแม่สิพาไป ฮะ ย่านนแรง บ่ไปบ่ อยู่เพื่อนบ่ ฮะ อยู่เพื่อน บ่ไปแม่นบ่ สามบาทบ่ไปแม่ก็บ่บ่พาไป บ้านอยากไปแม่ก็พาไปนะฮะ บ่ไปติลูก อยู่เพื่อนบ่ <laughs> ศึกษาให้งามแท้ ไพ่ไพ่หลับนอนปะพอบุญโทรมากับบ่ได้เฮ้ยช้ำบาดหลับปะ บาดหลับเลยเมื่อคืนนี่
เอาบุญโทรมาแหละ
หับนะไหม ฮัลโหลเดี๋ยว
ฮัลโหล
มาแล้วบ่พอ
มาพาบุญ
ได้หลายบ่กล้วยนั่น
ได้กล้วยดิ
ฮัลโหล
ได้ด้วย
เอามาหลายๆเลยพอ เอาไปเกลือดิ้งเนี่ย บ้านนะแม่ บ้านสิไปเมืองดิ้งกับไผ บ่หรอก พ่อบุญสิพาไปอยู่บ่ ว่าสิไปกับไผลูก เดือนหน้า เดือนสิมานี่กะ Happy Birthday วาสนาแล้วบ่ลูก Happy Birthday to you ให้ได้ Happy Birthday นะ อ่ะลูกต่อเองเด้อบัดนี้เด้อ
มาแม่เอาแม่ มาไปเก็บเอา
โอ้ย เอา เอาต่อดูบัดนี้ ลูกต่อดูบัดนี้ลูกเริ่มดูบัดนี้ ลูกสิเริ่มตัวได้บัดนี้ เอา ต่อมึงดูบัดนี้ หมายแม่บอกเฮ็ดเฮ็ดมึงรู้เฮ็ดเป็นบ่ ต่อนะแม่ ต่อนะแม่ลูก <laughs> ต่อนะแม่ลูก ต่อป้าลุงมึงแน่วาสนาเฮ็ดเป็นบ่นี่นะ อ่ะจับใส่ที่ละอันลูกจับใส่ที่ละอัน จับใส่ที่ละอันเอา เอาใส่ลูกเอาใส่เอาใส่ที่ละอันเด้อ พี่พี่มันอยู่พี่ลูกน้ำมือลูก หมุนลูกหมุนหมุนเออปิ้นปิ้นมาทางนี้ลูกปิ้นปิ้นมา เฮ็ดสิได้ลูกเฮ็ดปิ้นมาสิได้ เฮ็ดได้บะเฮ็ดสิได้บะ เอาลงให้มันถูกล็อกมันไหมลูก
ก็ได้
ฮะ หล่นเรื่อยแท้ มาใส่ที่ละอันลูกที่ละอัน เฮ็ดหล่นได้เลยโอ้ยอ่ะ ตัวจะซะมันแม่ตัวจับเอาเลยตัวจะได้ตัวใดตัวจับเอาเลยนะ เอาจับมา แม่เก็บขึ้นมาให้แล้ว มีเก็บมาให้เลย ยิ้มไปเปื่อยอยู่นมดีแฮะ อ๋อ โอ้เจ้าแหล่บ้านะไม่จ่อยนะ
ตากี้เอา
ตั้งใส่แต่ไม่จ่อยดีรออันนี้นะ เอาต่อเอาต่อ อ่ะเอาต่อดีๆลูก อ่ะ เอาโป้แล้วบัดนี้โป้เลยค่ะป้าลุงเห็นแล้วบัดนี้เห็นสลิปแล้วฮะป้าลุงเห็นสลิปเลย เอานั่งดีๆลูก นั่งงามๆมึงเนี่ยป้าลุงเห็นสลิปแล้วฮะ ไอ้ป้าลุงเนี่ยมึงเนี่ยเห็นว่าสลิปนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮื้อขึ้นลูกละเอาลง มึงเนี่ยป้าลุงเห็นเลยนะ ป้าลุงเห็นมุเลยค่ะ เอาลงเอาลงเชื่อนะ ลง พี่พี่พี่อยู่พี่ นี่นี่มันอยู่นี่ นั่งงามๆนั่งงาม อายปลาลุงแน่อายปลาลุงนะฮะ ไปสะพี่น้องเนาะป้าจ่อยก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อป้าลุงเลย ขอบคุณขอบคุณ